คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารคริปโตที่ไม่ดีเลยนะครับผมเกี่ยวกับในเรื่องของ RUSSIA แล้วก็มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับทาง COINBASE ถือว่าเป็น ข่าวหลุด ไม่รู้หลุดจริงหลุดปลอมนะครับผมก็ถือว่าเป็นในเรื่องที่ทำให้หลายคนค่อนข้างเครียดอยู่นิดนึงอยู่พอสมควรนะฮะในขณะนี้เนาะรวมถึงมีข่าวของชิบะ ที่น่าที่จะเป็นสิ่งที่แฟนๆชิป อาร์มี่ชาวไทยน่าจะชื่นชอบกันนั่นเองนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูกันผมขอเวลา2วินาที ฝากกดไลค์ กันก่อนที่จะไปดูกันนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ข่าวร้ายประจำเช้าวันนี้หรือว่าเที่ยงวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ล่าสุดทางคุณปูตินนะครับเซ็นในเรื่องของข้อกฎหมายที่จะออกมาควบคุมในเรื่องของ Digital Asset เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คือแบนนั่นแหละนะหรือว่าไม่สามารถที่จะให้ใช้คริปโตนะครับหรือว่า Bitcoin Ethereum ในการเอาไปซื้อพวกสินค้าแล้วก็บริการต่างๆในประเทศได้นั่นเองนะครับซึ่งกรณีนี้ผมก็คิดว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกอะไรนะเพราะว่าอย่างในไทยก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้คริปโตในการซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อซื้อ ของกินอะไรแบบนี้ไม่ได้อนุญาตในกรณีแบบนั้นอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าห้ามใช้ในการแลกเปลี่ยนซื้อของนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการแบนในครั้งนี้เนาะไม่ได้รวมถึง การที่แบบเฮ้ยเราจะไม่สามารถที่ invest ในตัว digital asset หรือว่า Bitcoin Ethereum นะครับก็คือไม่ได้แบนไปจนถึงตรงนั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีในเรื่องของตัวร่างกฎหมายเหมือนกันนะที่จะแบนทั้ง payment หรือว่าการใช้จ่ายแบบชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วก็แบนทั้ง investment ด้วยนะครับแต่ในขณะนี้ก็แบนแค่ในเรื่องของตัว payment เฉยๆนะครับก็ถือว่าก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วก็คล้ายๆไทยก็ไม่ได้อนุญาตให้ เอาไปจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วแต่อนุญาตให้ลงทุนหรือว่าซื้อเก็บ ได้นั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ทำให้หลายคนค่อนข้างตกใจอยู่พอสมควรนะครับว่าเฮ้ยปูตินนะครับแบนคริปโตแล้วนะครับผมหลายคนก็กังวลอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ COINBASE กันบ้างนะครับก็มีข่าวไม่ดีอันนี้เป็นข่าวหลุดนะยังไม่ Official นะครับอันนี้มาจากทาง Insider นะครับผม Business Insider นะล่าสุดอีเมลนะครับผมจากทาง COINBASE หลุดอันนี้คือหลุดนะบอกนะครับผมว่าเตรียมที่จะยกเลิกในเรื่องของ Affiliate Marketing Program นะครับหรือว่าการที่คนUS เนี่ยสามารถที่จะแนะนำบอกต่อได้นะสำหรับการ ใช้งานหรือว่าให้คนเนี่ยเข้าไปใช้งาน Exchange อย่าง COINBASE แล้วก็แบ่งค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆก็ว่ากันไป จะทำการ shutdown แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับ การทำ Affiliate เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแต่เหมือนเขาบอกว่าเป็นในเรื่องของตัว market condition เนาะหรือว่าสภาพตลาดที่ไม่ค่อยเอื้อในขณะนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรภายในของ COINBASE มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีในเรื่องของ การปรับลดพนักงานถูกต้องไหมครับนะแล้วก็ ล่าสุดก็เห็นมีข่าวในเรื่องของ NFT นะครับที่ GameStop ออกมาทำ Marketplace หน้าตาดูดีมากนะครับผมสำหรับ NFT Marketplace ของ GameStop เนาะก็ทำให้หุ้น GameStop เติบโตขึ้นนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือยอด volume ในการเทรดนะฮะตั้งแต่เปิดมานะครับผมได้ดูว่าประมาณ 3,000 กว่า ETH เนาะถามว่าเยอะไหม 3,000 กว่า ETH ก็ไม่ได้เยอะนะครับผมตั้งแต่ตอนเปิดมา แต่ก็เยอะกว่า Coinbase NFT Marketplace เรียกได้ว่าเท่าตัวนะครับผมเท่าตัว Coinbase NFT Marketplace เนี่ย ตอนนี้มีอยู่แค่ 1,900 ETH เองที่เข้าไปซื้อๆขายๆนะครับแต่ GameStop ที่เกิดมาเนี่ยก็เลยได้ว่าทำให้ Coinbase NFT กลายเป็นตัวตลกไปเลยประมาณนั้นนะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างยากลำบากเกี่ยวกับ Coinbase เหมือนกันแล้วก็มีข่าวในเรื่องของอีเมลหลุดที่จะ shutdown ในเรื่องของตัว Affiliate นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอดูนะว่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีอะไรออกมา สำหรับทาง Coinbase มากกว่านี้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าออกมาที่ไม่ดีจริงๆในอนาคตผมก็เสียวๆเหมือนกันที่จะทำให้หลายคน อาจที่จะเห็นตลาดแดง สำหรับ Coinbase ก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะว่า Coinbase ก็ถือว่ามีการ regulate โดยทางกลต.อยู่แล้วนะครับผมคิดว่าก็คงที่ยังไม่ได้เอา assets ของคนที่เอาไปฝากเอาไปทำอะไรเนี่ยเอาไปทำอะไรแปลกๆเหมือน CeFi เจ้าอื่นๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ข่าวนี้ถือว่ามีกลิ่นไม่ค่อยดีนิดหน่อยประมาณนั้นนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของทางชิบะกันบ้างนะครับคิดว่าชาวไทยน่าจะชื่นชอบชิบะกันค่อนข้างเยอะนะจริงๆไม่ได้แค่คนไทยหรอกทั่วโลกค่อนข้างชื่นชอบนะครับเพราะว่าล่าสุดเหรียญชิบะนะครับมีสัดส่วนในการถือมากที่สุดบน กระเป๋า whale ต่างๆที่อยู่บน Ethereum 100 อันดับแรกนะครับตอนนี้ชิบะมาเป็นอันดับ1แล้วนะก่อนหน้านี้เป็น Stablecoin นะครับชิบะอยู่อันดับ3อันดับ4แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นชิบะถ้าใครติดตามกันมาก็อยู่อันดับแบบ top 10 top 20 อะไรแบบนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Ethereum Whale ที่ถือชิบะอยู่อย่างหนักในณขณะนี้นะครับก็ต้องรอดูว่า ไม่รู้จะคิดผิดคิดถูกนะครับผมแต่ก็ขอให้คิดถูกแล้วกันนะเพราะว่าผมคิดว่าคนหลายๆคนน่าจะชื่นชอบชิบะแล้วก็มีชิบะอยู่นะครับถ้าชิบะเติบโตขึ้นผมก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายคนค่อนข้างยิ้มได้นะครับผมซึ่งโซนหนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของตัว Layer 2ซึ่งถือว่าเป็นข่าวเป็นข้อมูลเก่าแล้วแหละเนาะในเรื่องของ Layer 2หรือว่าตัวMetaverse แล้วก็เกม Play to Earn แล้วก็ตัว Stablecoin ที่เตรียมที่จะเปิดออกมานะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลนะว่าจะเป็น วันที่เท่าไหร่เป๊ะๆนะครับผมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า Play to Earn นะครับผม แล้วก็ Stablecoin ของชิบะจะทำออกมาได้เจ๋งมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะทำให้มีการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า Ethereum Whale จะคิดผิดคิดถูกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชาร์ตกันอีกสักนิดหนึ่งกันบ้างนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทำเหมือนเป๊ะๆนะครับผมเหมือนเป๊ะๆกับ อันนี้คือราคา ethereum นะจริงๆราคา ethereum กับราคาบิตคอยน์ทำพฤติกรรมเหมือนกันเลยนะครับเรียกได้ว่าราคา ethereum ในขณะนี้ด้านบนในขณะนี้เนาะเปรียบเทียบกับตอนปี 2019 นะครับผม 2019 ช่วงที่ drop ลงมาหนักๆเนี่ย เราแม่คล้ายคลึงเหมือนกันเป๊ะสิ่งที่เราลุ้นตอนนี้ก็คืออะไรก็คือลุ้นว่ามันจะเบรกขึ้นไป ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับผมซึ่งอันนี้พูดถึง Ethereum แล้วก็ Bitcoin ด้วยนะเพราะว่ากดทรงกราฟเหมือนกันแทบจะมากๆเลยนะครับผมมากๆเลยถ้ามันเบรกแนวต้าน2แนวนี้ขึ้นไปได้ผมก็คิดว่าค่อนข้างน่าสนใจเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ยก low ยก low นะครับก็ต้องรอดูว่าจะเบรกได้หรือไม่นะถ้าเบรกได้ผมก็ยิ้มได้อยู่พอสมควรนะยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันและกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะ สวัสดีครับ